อ่ามาลุ้นกับแม่ตุครับ เสียงอ่ากระดิ่งลั่นกิ้งกิ้งกิ้งเดี๋ยวมาเนี่ย มาลุ้นน้ำกัน อยู่ป่ะแม่ เอา <laughs> สิได้จักสิตัวน้อยตัวใหญ่เห็นบ่ เอาละบาดนี้มาเบิ่งกันครับว่าเบ็ด ปลายเบ็ดคันโกงอยู่ครับ รอกลั่นคันโกงกระดิ่งลั่นครับ นั่นมาแล้วโอ้ย ปลามือดีไหมแต่ละตัวไหมปลาเลยหลุดเบ็ดใจโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาเด้อ ปลาเดี๋ยวนะ พุ่นนะครับ เต็มมือเต็มไม้เต็มมือเลย อ้าวตัวใหญ่เลยปลาขาวอีแป้งนะมื้อนี้ ปลาขาวอีแป้งหรือว่าปลาหยังก็คือเห็นไหมปลากระมังปลากระมังเนาะ
ปลากำ
ปลากระมัง เอาเอาไหมเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอา
เออ
ผ่ากันสลุดมั้ง
โอ้ครับครับเดี๋ยวแม่เราเอ่อเอาผามาจับมันสิหลุดมือครับเดี๋ยวไปใส่กระสัง ให้แม่เราไปเก็บเองดีกว่า หางของผมหลุดเอ้าพวกน่ะลั่นอีกแล้วแม่กิ้งกิ้งแล้วพวกน่ะเบ็ดน่ะ อ่ะกระดิ่งลั่นอีกแล้ว โอ้ผู้กองมันเตะ เราก็ฟังพุ่นสิบนาทีนี่สองโตเลยครับ ปลาใส่ขนาดเดียวกันเอาแม่เอาเอาอยู่แล้วแม่ ปลามือนี่ปลาเขาดีครับ ปลาเขาดีโตใหญ่พ่อม ปลาอีแป้งนั่น ลอก ลอกว่าดังกระดิ่งลั่นกิ้งกิ้งกิ้งครับ จังใดกับว่ารอดแมวขึ้นรถผมว่าคือจังใด <laughs> ผมว่าเรียบร้อยแล้วล่ะ เสียงดังยาวนานเนาะกระดิ่งลั่น เอามาลุ้นกันอีกรอบครับ กิ้งกิ้งกิ้งเสียงกระดิ่งลั่นเหรอครับ ฮะ ว่าสร้างว่าแต่แม่จังใด จังใดจังใดแม่ อยู่วะ อ้าวบ่อยู่ครับ ไม่อยู่โอ้ โอ้ยเกาะด้วยมันหมูมันปะ มันหมูล่อด้วย นี่ครับเยอะสุด ร่ำขนมปัง สูตรของแม่เองนะครับเนี่ย มีหอดไข่ต้มนะไข่แดง
กินมันว่าจะขันให้ไปทั่วที่ละ
<laughs> อ่า เออครับ
ตำซั่วไปไหน
ตามสูตรตามสูตรตำแบบ
แบบตำซั่ว
มัวซั่วไปเลยป่ะแม่แบบตำซั่วเลยติ
ใส่แมนตัวเนี้ย
มีอะไรก็ใส่เมื่อทุกอย่างเนาะ
ใส่มัดตัวเนี้ย
อ่าครับนี่แหละครับแม่ตุ ผลงานเรากะ ว่าหันตัวบางใหญ่ครับ ตัวใหญ่ก็ฝ่ามือพอละ ปลาขาวอีแป้ง ภาษากลางกะปลากระมังครับปลากระบังนั่น เนี่ยขีบมันติด ติดกระสังเนี่ย พวกละตัวใหญ่ พวกนะครับพวกละ โอ้ย ขนาดมาเด้อมาเด้อพี่น้อง มุนมวนน้ำกัน มุนมวนมันหมานครับ สูตรไผ่กับสูตรไผ่เด้อเนี่ย แต่ว่าเบิ่งแล้วก็ได้กันทุกคนครับผู้กองมันตีแล้วก็ได้อยู่ สิบนาทีขึ้นสองโตว่าธรรมดาครับ เอาแม่เสียงยา โอ้ตีผมเรียกว่าสามเบสสามหลังนั่นเอาเอา โอเคครับแม่เอา